คลิปนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าเราจะเชื่ออย่างไร เชื่อถึงขนาดไหน ถึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ หรือทำให้เราได้ในสิ่งที่เราปรารถนา หลายคนที่เคยเรียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมาแล้วนะคะ จะเข้าใจว่าเราจะทำอย่างไรให้เรามีชีวิตที่ดีได้ เราทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เราประสบความสำเร็จได้ วันนี้เราจะมาตอกย้ำถึงความเชื่อว่าเราจะเชื่อถึงขนาดไหนที่ทำให้เราได้ในสิ่งที่เราปรารถนาได้ ไม่ว่าเราเชื่ออะไรปรารถนาอะไร เราก็จะได้ตามที่เราเชื่อตามที่เราปรารถนาทุกอย่าง ถ้าเรามีความเชื่อจนถึงขนาดนี้ วันนี้จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่า สมมุติว่าเราปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณจงมองให้เห็นว่าชีวิตคำว่าชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องการอะไรบ้าง เช่น คุณต้องการที่จะได้รถหรูๆ อยากได้รถเบนซ์สีแดง คุณก็บอกชัดเจนเลยว่ามันเป็นรถอะไร ยี่ห้ออะไร สีอะไร ให้ชัดเจนและก็ราคาให้อยู่ประมาณไหน และคุณจงเชื่อให้คิดถึงภาพ ให้เอาภาพมาดูก็ได้ ให้เอาภาพมาเลยว่ารถเบนซ์ที่เราอยากได้ตะกี้บอกว่าพี่ทิพย์บอกว่ารถเบนซ์สีแดง เราก็เอารถเบนซ์สีแดง มาดูเอาภาพนั้นมาดูและดูบ่อยๆ ดูจนเราจำได้ว่ารถที่เราปรารถนา รถคันนี้ที่เราปรารถนา มันมียี่ห้อนี้ มันเป็นยี่ห้อเบนซ์สีแดง รุ่นถ้าคุณกำหนดไปได้คุณก็บอกไปเลยว่าคุณต้องการที่จะรุ่นไหน คุณกำหนดชัดเจนเลยว่าคุณอยากได้รถเบนซ์สีแดง รุ่นไหนราคาประมาณเท่าไหร่ และบอกระยะเวลาเลยว่าคุณต้องการในระยะเวลากี่เดือนกี่วัน เดือนไหนวันไหน ถ้าเราเห็นภาพที่ชัดเจนแบบนี้แล้วเราให้มีความรู้สึกไปเลยว่า เราได้มันมาครอบครองแล้ว เราได้รถเบนซ์สีแดง รุ่นที่เราอยากจะได้ได้มาครอบครองแล้ว ให้เราคิดถึงแบบนี้นะคะว่าให้เราเหมือนเราได้ครอบครองมันมาแล้วอะให้มีความรู้สึกให้มีความตื่นเต้น ให้มีความสุขว่าเราได้มันมาครอบครองแล้ว เราได้รถเบนซ์สีแดง ตามที่เราปรารถนาได้มาขับแล้ววันนี้ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ในทุกๆเรื่องไม่ว่าคุณจะปรารถนาอะไร ให้คุณให้เห็นภาพชัดเจน หาภาพมาดูหาภาพมาดูจนเราจำได้อะให้เราจำได้จำรายละเอียดภาพต่างๆ ที่เราอยากจะได้จำรายละเอียดสิ่งต่างๆ ที่เราอยากจะได้ และเราก็ให้รู้สึกว่าเราได้มาครอบครองแล้ว เราคู่ควรกับสิ่งที่เราปรารถนา